ครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ ดิฉันกัลยา ใหญ่ประสานจากกลุ่มห้า เป็นเกษตรกร เกษตรกรทำนาและปลูกพืชล้มลุก แต่หัวใจเดียวกันกับชาวประมงพื้นบ้านนะคะ เพราะนั่นก็คือเราเป็นเกษตรกรรายย่อย เกษตรกรรายย่อยที่เหมือนกับว่าเสียงไม่ดัง จนต้องมาถึงหน้ารัฐสภา แต่เป็นเกษตรกรรายย่อยที่มีคุณค่าต่อสังคม ต่อประเทศและต่อโลกด้วยนะคะ ท่านทราบไหมคะว่า ตอนนี้มีกระแสโจมตีว่ามีผู้แอบอ้างมาเป็นประมงพื้นบ้าน แต่จริงๆแล้วอยากจะให้ให้ท่านเพื่อนสวที่รักทุกท่านไปสัมผัสนะคะว่าเขามีความลึกซึ้งและเข้าใจต่อทะเลอย่างไร ดิฉันเคยเป็นแม่ค้าขายอาหารเพื่อสุขภาพ ได้รับผลิตภัณฑ์ผลิตผลจากประมงพื้นบ้าน ซึ่งจะไม่มีฟอร์มาลีนนะคะ เขาจะใช้วิธีแช่น้ำแข็งได้ปลาสดที่ไม่มีสารพิษจากพี่น้องประมงพื้นบ้าน และดิฉันก็เคยไปดูงานแถวแถวบ้านท่านประธานนะคะ แถวสุราษฎร์ แถวนครศรีธรรมราช ไปดูพี่น้องประมงพื้นบ้านที่มีการจับปลาที่ไม่ทำลายล้าง จับสัตว์น้ำที่ไม่ทำลายล้าง เขาจะมีวิธีอนุรักษ์ เมื่อพบว่าอวนไปติดปูไข่ เขาจะเอามาให้กลุ่มที่อนุบาลพ่อเลี้ยง โดยเครื่องมือง่ายๆ ไม่ซับซ้อน เสร็จแล้วเขาก็จะเชิญชวนเยาวชนทั้งในระบบการศึกษาและในโรงเรียน เมื่อถึงอายุสามารถที่จะปล่อยลงทะเล เขาก็จะไปพาเยาวชนเหล่านั้น คืนกลับลูกของสัตว์น้ำไปในพื้นที่ที่ปลอดภัยเพื่อขยายพันธุ์ นอกจากจะเป็นปูแล้ว เรื่องของไข่เต่าด้วย เขาก็มีการอนุรักษ์ คนที่อยู่กับทะเลอาศัยทะเลเขารู้ว่าถ้าเขาอยากจะสืบทอดวิถีชีวิตเลี้ยงดูตัวเองและสามารถที่จะดำเนินวิถีชีวิตต่อไปได้ ก็ต้องบริโภคอย่างพอเพียง รู้จักการอนุรักษ์ รู้จักการฟื้นฟู ดังนั้น ดิฉันคิดว่าเมื่อเขามาถึงที่นี่เราน่าจะรับฟังและก็ให้คุณค่า ทำอย่างไรที่เราจะไม่ให้ชีวิตของพี่น้องคนตัวเล็กตัวน้อยหรือเกษตรกรรายย่อยเนี่ยเขาสูญสิ้นหมดไปแล้วก็หมดกำลังใจในการที่จะทำอาชีพที่ดิฉันคิดว่ามันเป็นสัมมาชีพ เป็นความพอเพียงพอดี มันใน การแก้ไขพรกเนี้ยพรบนี้นะคะ ดิฉันคิดว่าเจตนารมณ์อาจจะดีแต่มีจุดบกพร่องมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของละเลยการรับฟังจนเขาจะต้องมา มาถึงกรุงเทพซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่คนที่จากบ้านมาดิฉันก็ยังเคยมานะคะท่านประธานสมัยที่เราไม่เห็นด้วยกับการใช้ การเกษตรแบบที่เราไม่แน่ใจในเรื่องของพันธุ์พันธุกรรมนะคะเราก็ต้องมาที่สภาเหมือนกัน มันมีอันหนึ่งนะคะที่บอกว่าถ้าเรือเนี่ย อวนเรือพาณิชย์เนี่ยออกทะเลไปแล้วก็ไป ได้ ปลาวาฬ หรือโลมา ไม่มีความผิด ท่านคิดดูนะคะสัตว์เหล่านี้เป็นสัตว์ที่ตัวใหญ่มาก และเขาก็เป็นสัตว์ที่อ่อนโยน สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ที่ไม่มีอันตรายและกำลังจะสูญหายไป ถ้าเราไม่มีมาตรการแบบนี้ ซึ่งดิฉันคิดว่าการที่เข้าไปทำมาหากินหรือไปหาปลาในแหล่งที่เขาเป็นที่อยู่อาศัยของโลมาหรือวาฬก็ดีเนี่ย มันเสี่ยงกับการที่จะไปกระทบกับชีวิตของเขา แล้วเหมือนกับมีเจตนาจะไปเอาปลาที่เป็นอาหารของเขาซึ่งเขาชอบปลาตัวเล็กตัวน้อย มันต้องมีบทลงโทษถ้าไม่งั้นเราก็จะ อาจจะถูกองค์กรของสหประชาชาติเนี่ยมองว่าเราเปิดเปิดทางให้กับการประมงพาณิชย์ที่ ไม่เข้มงวด ในสภาเราเนี่ยดิฉันต้องขอขอบคุณคุณมีชัยนะคะมิลือชุพันธ์ที่ได้ทำให้เปิดโอกาสให้สวเราเนี่ยมีความ ถนัดในหลากหลายอาชีพเพราะนั้นการพัฒนาหรือว่าการแก้ไขกฎหมายเนี่ยเราควรจะให้กรรมาธิการจากหลากหลายผู้มีศักยภาพผู้มีผู้มีองค์ความรู้ไม่ว่าจะเป็นด้านทรัพยากรธรรมชาติด้านการเกษตร ด้านของ การมีส่วนร่วมของประชาชนและสิทธิมนุษยชนนะคะเข้ามาพิจารณาสิ่งที่สำคัญ ไม่ควรยึดถือเอาข้อมูลของกรมประมงนะคะเหมือนที่ท่านเสรณีพูด หน่วยงานเป็นเป็นหน่วยงานที่เอาข้อมูลมาแล้วก็เอามาวินิจฉัยเป็นหลักอย่างเดียว เพราะว่าทุกวันนี้ท่านก็คงทราบวันนี้จะมีพี่น้องชาวประมงที่มายื่นหนังสือเรื่องปลาหมอคางดำอีกละ ซึ่งแก้ไขก็ไม่ได้ ถ้าหากว่าข้อมูลชัดเจนถูกต้องปัญหานี้มันน่าจะถูกแก้ไขไปแล้วไม่น่าจะมีปัญหามาทำลายล้างอาชีพของพี่น้องชาวประมง มากมายในตอนนี้ ดังนั้นสิ่งที่ฉันอยากจะเสนอก็คือ ขอให้เห็นความสำคัญของพี่น้องประมงพื้นบ้าน ซึ่งมี วิถีชีวิต มีภูมิปัญญา มีองค์ความรู้ และเป็นกำลังสำคัญในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติชายฝั่ง ดิฉันเชื่อว่า ถ้าเขาได้มามีส่วนร่วม และเราเข้าไปพิสูจน์กันความจริงอาจจะลงไปดูในบริบทของพื้นที่แต่ละพื้นที่เห็นด้วยกับท่านสวรัชนีกรนะคะว่า ความจริงของพื้นที่บางพื้นที่อาจจะไม่ตรงกับบางพื้นที่ ซึ่งเราจะต้อง ขยายให้มีการมีส่วนร่วมของผู้ที่ได้รับผลกระทบ ซึ่งเขาเรียกร้องว่า หากไม่ได้รับฟังเขา เขาอาจจะสูญสิ้นชีวิต สูญสิ้นอาชีพ และที่จริงแล้วเขาก็เป็นคนที่ทำความมั่นคงทางด้านอาหารให้กับเราในทุกวันนี้ ซึ่งจะขาดเขาเสียไม่ได้ ขอบคุณค่ะท่านประธาน
ขอบคุณท่านกัลยาครับ